สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามในช่วงเวลานี้นะคะสดทุกเช้าวันจันทร์ 9 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทมหาสารคามทั้งในระบบ AM และในระบบ FM นะคะทั้ง2ระบบให้ท่านได้ติดตามรับฟังกันนอกจากนี้เรายังบันทึกรายการนี้ไปออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงในพื้นที่ตลอดจนสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวีทั้ง3แห่งของจังหวัดมหาสารคามด้วยนะคะพบกันในเช้าวันนี้ดิฉันชนกพรโพธิสารทำหน้าที่ดำเนินรายการ 13 มกราคม 2557 สัปดาห์ที่ 2 ของปีใหม่แล้วนะคะวันนี้แขกรับเชิญของรายการท่านผู้ว่านพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับสวัสดีปีใหม่ปี 2517 ด้วยครับ
ค่ะอย่างเป็นทางการด้วยนะคะหลังจากปีที่แล้วนี่เราก็สวัสดีกันไปรอบนึงแล้วแหละนะคะสัปดาห์นี้มาเริ่มต้นปีใหม่กิจกรรมของจังหวัดมหาสารคามค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะตั้งแต่ช่วงเมื่อวันเสาร์ก่อนเลยแล้วกันค่ะวันเด็กเด็กมีความสุขมากเลยค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับ ครับปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าเราจะจัดงานได้
ใหญ่เนาะ
ใหญ่
ใหญ่มาก
มากนะฮะเพราะเนื่องจากว่าได้รับความอนุเคราะห์จากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ค่ะ
โดยท่านอธิการบดีและคณาจารย์นะครับได้ ให้พื้นที่ในการจัดงานวันเด็กตั้งแต่หอประชุมใหญ่หอประชุม80เฉลิมพระเกียรติ80 พรรษา
ค่ะ
ทั้งหอประชุมอะไรทั้งข้างล่างข้างบนแล้วก็โดยรอบนะครับแล้วก็อีก พื้นที่อีกหลายหลายส่วนอีกหลายคณะนะครับที่ได้เปิดให้ เด็กๆได้เข้าไปเที่ยวชมนิทรรศการต่างๆของทางมหาวิทยาลัยแล้วก็นิทรรศการต่างๆของหน่วยราชการแล้วก็การแสดงของลูกหลานของเรารวมถึงทาง หน่วยทหารกองพลราบที่
ค่ะ
6 ที่จัดอาวุธยุทโธปกรณ์มาร่วมแสดงด้วยก็นับว่าเป็นงานวันเด็กที่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับถึงตาที่ใจแล้วก็สมบูรณ์มากด้วยเพราะว่ามีภาคการศึกษาเข้ามาร่วมอย่างเต็มที่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางท่านอธิการบดีและคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามด้วยนะครับแต่ก็ทราบว่ามีอีกหลายพื้นที่จัดนะครับ
ตื่นตาตื่นใจ ใช่
ก็อย่างเช่นที่ศาลากลางจังหวัดก็จัดนะฮะ มีลูกหลานไปเที่ยวชมไปนั่งเก้าอี้ผู้ว่าการจังหวัดด้วยนะครับก็ขอบคุณลูกหลานที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็มีของรางวัลต่างๆโดยเฉพาะห้องอาเซียน
ไปนั่งเก้าอี้ท่านผู้ว่า อืม
เราก็เปิดห้องอาเซียนซึ่งเป็น ศูนย์อาเซียนซึ่งเราได้จัดทำไว้เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอาเซียนให้กับลูกหลานเข้าไปเที่ยวชมด้วยนะครับหลายคนยังไม่เคยไป
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ได้ไปนอกจากนั้นก็มีทางองค์การบริหารจังหวัดก็จัดที่อุทยานการเรียนรู้นะครับอุทยานการเรียนรู้ที่ศาลากลางหลังเก่านะครับก็แล้วก็อีกหลายส่วนนะฮะทราบว่าทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็มีนะฮะใน
MK Park ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ส่วนของมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่ขามเรียงก็จัด งานวันเด็กด้วยนะครับ
ค่ะเป็นกิจกรรมที่สร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับเด็กๆที่มาร่วมในงานอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่แล้วก็พื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเนี่ยทุกคณะจัดหมดเลยกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างด้วย
ครับ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เลยนะคะสำหรับน้องๆที่เขาได้เข้ามาเที่ยวชมศูนย์สารสนเทศอาเซียนที่ศาลากลางจังหวัดคุณครูหลายคนยังบอกเลยค่ะว่าไม่คิดว่าที่ศาลากลางจะมี <laughs> ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะหลังวันเด็กก็ยังให้มาชมได้ทุกวันนะคะ
ครับ เราเปิดทุกวันนะตั้งแต่
ค่ะ
8:30 นถึง 16:30 นนะฮะ
ค่ะจันทร์ถึงศุกร์
อาจารย์ถึงสุขอาจารย์ถึงสุขราชการก็มาเยี่ยมชมได้หรือว่ามาขอรับเอกสารข้อมูลมาดูข้อมูลต่างๆซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงการต่างประเทศได้ส่งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือความคืบหน้าเรื่องการประชุมสัมมนาต่างๆของอาเซียนมาให้เราอยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะยังไงก็ฝากถึงคุณครูแต่ละโรงเรียนนะคะถ้าหากว่าสนใจอยากจะให้เด็กๆได้มาศึกษาที่ศูนย์สารสนเทศอาเซียนของจังหวัดมหาสารคามที่ศาลากลางจังหวัดชั้น2ค่ะ 8:30 นถึง 16:30 นนะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะมาถึงกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรากำลังเตรียมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันไม่แพ้กันเลยนะคะนั่นก็คืองานบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคามประจำปีนี้
ครับ
เราก็จะเริ่มอีก2อาทิตย์แล้วค่ะ
ก็ แต่ว่าวันที่15นี้เป็นวันรวมน้ำใจซึ่งก็เป็นปกติทุกปีที่เราจัดก่อนวันงานกาชาดเราก็จะมีวันรวมน้ำใจก็คือจัดวันในวันที่15มกราคมนี้นะครับคืออีก2วันนี้แล้วก็ ที่เดิมก็คือที่จวนผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคามนะครับก็ขอเชิญชวน ห้างร้านภาครัฐภาคเอกชนที่ท่านต้องการที่จะบริจาคสิ่งของหรือปัจจัยต่างๆนะครับที่จะช่วยเหลือในการจัดงานกาชาดหรือในกิจกรรมของกาชาดซึ่งจะไปเอาเข้าไปเป็นรวมเป็นรายได้ของกาชาดของสภากาชาดไทยนะของสภากาชาดไทยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ขอเชิญชวนในวันที่15มกราคมนี้นะครับตั้งแต่เวลาประมาณ
ค่ะ
8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็จนกว่าจะหมดนะจนกว่าจะหมดผู้ที่มาบริจาค
<laughs> จนกว่าศรัทธาจะหมด
จะบริจาคเป็นสิ่งของเป็นรายได้หมดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้เราก็จะมา ถ้าเป็นสิ่งของที่มาจับฉลากหรือรางวัลต่างๆเราก็จะใช้ในการออกรางวัลมัจฉากาชาดนะฮะมัจฉากาชาดในงานกาชาดด้วยครับ
ค่ะถ้าในวันที่15ไม่สะดวกไปหลังวันที่15ได้ไหมหรือก่อนได้ไหมคะ
ได้ฮะก็ที่ได้ฮะที่สำนักงานเหล่ากาชาดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
ค่ะ
โดยที่สำนักงานเหล่ากาชาดนะครับก็แล้วก็มีโทรศัพท์ติดต่อนะครับท่านติดต่อไปล่วงหน้าก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 043777115 หรือ 043777430 043713691 แล้วก็ 0437773 660 นะครับก็เพื่อจะได้อำนวยความสะดวกกับท่านที่ต้องการไปบริจาคนะครับแล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ ทุกปีที่ผ่านมาอย่างปีที่แล้วก็มาบริจาคกันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นห้างร้านต่างๆภาคเอกชนภาคประชาชนหน่วยราชการของรัฐต่างๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
ค่ะแล้วก็เราก็จะนำสิ่งของที่ท่านมาบริจาคเหล่านี้ละค่ะจัดเป็นของขวัญของรางวัลที่ร้านมัจฉากาชาดแล้วก็ทราบด้วยนะคะว่าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคามจะไปทำการถ่ายทอดสดบรรยากาศให้กับเราได้เห็นถึงบรรยากาศของร้านมัจฉากาชาดทุกคืน
ครับ
10 วัน 10 คืนเผื่อคนที่ฟังอยู่ทางบ้านยังไม่ได้ออกมาจะได้ไปร่วมทำบุญที่ร้านมัจฉากาชาดด้วยกัน
ครับ ครับครับยินดีครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้กิจกรรมของงานล่ะคะงานกาชาดของเรานี่เริ่มเมื่อไหร่คะท่านผู้ว่าคะ
วันที่ 25 มกราคมนะครับก็ช่วงบ่ายจะเป็นพิธีเปิดปีนี้พิธีเปิดเราจะจัดที่บริเวณ งานนะครับก็ใช้บริเวณหน้า
ที่ว่าการอำเภอ
เวทีหน้าที่ว่าการอำเภอจะเป็นลานกาชาดแล้วก็บริเวณงานทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเวทีที่ใช้พิธีเปิดก็ใช้ที่หน้าศาลากลางหลังเก่า
ค่ะ
นะฮะเป็นลานปูนตรงนั้นจะมีการแสดงแสงสีเสียงด้วยนะครับงั้นเป็นในปีนี้
ค่ะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ 25 มกราคม 2557 จนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2557 เราจะมีกิจกรรมของการจัดงานบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดแล้วประเพณีบุญเบิกฟ้าล่ะคะเราจะมีการเริ่มเบิกฟ้ากันเมื่อไหร่คะ
การบุญเบิกฟ้าเริ่มเลิกเบิกฟ้าของเราเนี่ยก็คือ ขึ้น3ค่ำเดือน 3นะซึ่งปีนี้ก็จะตรงกับวันที่2นะฮะ2 กุมภาพันธ์
ค่ะ วันอาทิตย์
วันที่2กุมภาพันธ์ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ปีนี้เราจะจัดพิธีในลึกเชิงอนุรักษ์เลยนะฮะ
ค่ะ
จัดในพื้นที่ทำนาจริงๆนะที่ตำบล ลาดพัฒนาอำเภอเมืองมหาสารคามของเรานะครับก็โดยมีพิธีบวงสรวงต่างๆให้เป็นไปตามจารีตประเพณีแต่โบราณนะครับแล้วก็เป็นไปตามหลักศาสนาด้วยนะครับโดยมอบให้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
เป็นผู้ดำเนินการจัดนะครับเราก็พยายามจัดให้ ดีที่สุดนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรไปร่วมงานด้วยเพราะตรงนั้นเป็นแปลงสาธิตนะครับของเกษตรกรกลุ่มทำเกษตรอินทรีย์ตรงนั้นเลยฮะเป็นแปลงสาธิตด้วยซึ่ง ผมก็ไปดูแล้วเป็นที่ที่เหมาะสมแล้วก็มีการจัดกิจกรรมอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่สนใจไปร่วมครับไปร่วมพิธี เบิกฟ้านะฮะก็ในช่วงเช้าก็ประมาณ 9 นาฬิกานะฮะเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะเราก็จะมีพิธีก่อนจะเป็นพิธีเบิกฟ้าก็จะเป็นการบวงสรวงบูชาพระแม่โพธิ์ศพ
ใช่ครับ
ก่อนนะคะให้เราได้เห็นถึงความสำคัญแล้วก็รำลึกถึงบุญคุณของผู้ที่ให้กำเนิดเรื่องของข้าว
ครับ ครับ
ให้กับชาวนาไทยแล้วก็มีการเบิกฟ้าเพื่อที่จะลงทำการหว่านไถกลบ
ทำการเกษตรโดยเฉพาะการทำนาครับ
ค่ะการเกษตรใช่แล้วค่ะก็พื้นที่ตรงนี้ท่านผู้ว่าเคยไปเกี่ยวข้าวมาแล้ว
ไปเกี่ยวข้าวมาแล้ว
<laughs> แล้วก็
เมื่อเดือนพฤศจิกาไปเกี่ยวข้าวมาแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ดีแล้วก็
ค่ะ
เป็นแปลงเกษตรสาธิตอย่างเช่นการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ซึ่งเป็น ข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ด้วยซึ่งมูลค่าสูงมากนะข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยนะขายเป็นกิโลนะไม่ได้ขายเป็นกระสอบหรือเป็น
ค่ะ
<laughs> หรือสายเป็นถังนะขายเป็นกิโลนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งที่
ค่ะ
น่าไปเที่ยวชมด้วยครับ
นั่นคือความสำคัญนะคะของการจัดในพิธีเบิกฟ้าแต่ว่าในย้อนกลับมาที่วันแรกของงานที่ท่านผู้ว่าบอกว่าจะจัดให้มีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 25 มกราคมซึ่งก็จะเริ่มในช่วงบ่ายปีนี้ทราบว่าจะมีทั้งขบวนแห่มีแสงสีเสียงแล้วก็การแสดงของเยาวชนที่ได้แชมป์โลกในแต่ละเรื่องมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็เป็นที่น่ายินดีว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดมหาสารคามเราเนี่ย มีหลายหน่วยงานโดยเฉพาะยิ่งทางสถานศึกษาได้สร้างชื่อเสียงไว้อย่างเช่นโรงเรียนผดุงนารีนะฮะ
ค่ะ
ได้ไปชนะเลิศแชมป์โลกดรัมไลน์ที่สหรัฐอเมริกาเราก็จะเอามาโชว์ด้วยนะเพื่อเป็นการแสดงให้พี่น้องสารคามที่ยังไม่เคยเห็นถ้าเห็นแล้วท่านจะตื่นตาตื่นใจนะครับกับการแสดงของลูกหลานชาวมหาสารคามของเราที่ไปได้แชมป์โลกมานะครับที่สหรัฐอเมริกานอกจากนั้นก็จะมีการแสดง
อืม ค่ะ
ที่เราขึ้นชื่ออันนึงแล้วไม่เคยจัดมานานแล้วนั่นก็คือหน้าตามวยไทย
ค่ะ
ซึ่งสถาบันการพละศึกษาของเราเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นสถาบันการพละศึกษาที่ ผลิตบุคลากรที่มีความสามารถด้านศิลปะมวยไทยนะครับอย่างจาพนมเนี่ยนะฮะนี่
ก็เป็นเด็กสถาบันการพละ
เด็กศิษย์สารคามเลยนะฮะศิษย์สารคามเลยนะครับก็จะมีการแสดง เขาเรียกว่าหน้าตามวยไทยให้กับ ผู้ที่มาชมพิธีเปิดได้รับชมด้วยนะครับ
อันนี้ก็แชมป์โลกเหมือนกันนะคะเนี่ยหน้าตามวยไทย
ใช่ฮะได้รางวัลแชมป์โลกแสดงศิลปะการต่อสู้ประจำชาติจากสหรัฐแล้วก็ประเทศเกาหลีใต้นะครับ
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงเปิดตำนานบุญเบิกฟ้านะฮะก็แสงสีเสียงก็เวลาประมาณสัก 18 นาฬิกาก็
ช่วงนั้นก็แดดร่มลมตกพอดีค่ะ
ค่ำๆหน่อยฮะ ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นวันเปิดที่ ประทับใจแน่ๆนะคะสำหรับท่านที่มาร่วมในพิธีบุญเบิกฟ้าและกาชาดของจังหวัดมหาสารคามปีนี้เราก็จะจัดแบบใช้สถานที่ก็คือพื้นที่ของการจัดงานจริงๆยกเว้นในวันที่2ก็ไปใช้พื้นที่จริงเหมือนกันแต่เป็นการอนุรักษ์เรื่องของการเบิกฟ้า
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้มาร่วมงานแล้วก็มาเที่ยวชมงานเพราะว่าปีนี้ไม่ได้มีแต่เรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะคะการนำเอาผลผลิตทางการเกษตรเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่า OTOP ก็นำมาจัดแสดงและจำหน่ายด้วยนะคะ
ครับใช่ครับมีการประกวดผลิตผลทางการเกษตรด้วยนะครับสินค้าโอท็อปซึ่งสินค้าโอท็อปปีที่ผ่านมาเราก็ทำรายได้ถึง600กว่าล้านบาท
ค่ะ อืม
นะฮะของจังหวัดมหาสารคามของเราแล้วก็จัดแสดงที่เดิมที่เดียวปีที่แล้วคือที่หน้าบริเวณหน้าจวนผู้ว่าการจังหวัดนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่กลุ่มโอท็อปชอบใจมาก
ค่ะ <laughs> ร้านใหญ่เห็นชัดนะคะค่ะ
ฮะ ครับผม
แล้วเรื่องของสลากกาชาดล่ะคะในปีนี้เราก็จัดทำเหมือนกัน
จัดทำแล้วก็แจกจ่ายให้ส่วนราชการต่างๆไปช่วยกันจำหน่ายนะครับหรือท่านใดประสงค์จะ
อืม
มาซื้อก็ซื้อได้ที่ร้านกาชาดตลอดงานเลยนะครับตลอดงานจนกว่าจะหมด
ค่ะ
ก็ใบละ50 บาทเช่นเดียวกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็รางวัลก็ยังเหมือนเดิมคือรถเก๋งนะฮะรางวัลที่1ก็เป็นรถเก๋งนะครับแล้วก็รางวัลที่2ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างดีนะฮะมอเตอร์ไซค์แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ก็น่าเสียดายให้ปีที่แล้วก็ไม่มีคนที่ไม่มารับรางวัลก็มีฮะ
50 ค่ะ ค่ะ เราต้องคืนให้สาธารณกุศลไปใช่ไหม
ก็ เก็บไว้เราก็เก็บไว้6เดือนเก็บไว้ประมาณ6เดือนนะฮะถ้าไม่มีใครมาจริงๆก็จะ
ค่ะ
ใช้วิธีการประมูลจำหน่ายเพื่อนำเงินเข้ากาชาดครับ
ค่ะสำหรับสลากกาชาดเนี่ยนะคะหางบัตรท่านยังสามารถนำไปเข้าไปเข้างานได้ด้วยนะคะ 50 บาทที่จะได้มาช่วยกาชาดกับสลากกาชาดสมนาคุณก็เริ่มซื้อได้นะคะทั้งที่ที่ทำการปกครองจังหวัดที่สำนักงานเหล่ากาชาดหรือจะเป็นที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด
เข้างานได้ ฮะ ครับ
ก็ได้เช่นกันนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอต่างๆก็นำไปจำหน่ายหมดแล้วด้วยนะคะถือว่าได้ช่วยกันทำบุญทำกุศล
ครับ ได้หมด ครับ ครับผม ครับ
กาชาดช่วยเราเราก็ช่วยกาชาดนะคะเป็นกิจกรรมที่เราจะได้มาร่วมกันนะคะ10วันที่25มกราคม2557จนถึง3กุมภาพันธ์2557ก็งานกาชาดปีนี้สนุกแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ
มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมเหมือนกันนะคะที่สัปดาห์หน้านี้แล้วเหมือนกันสัปดาห์หน้านี้งานใหญ่เยอะจังเลยนะคะ
ครับอันนี้งานสำคัญ ฮะ
กับกิจกรรมของการติดตามผลการดำเนินงานของท่านประธานโครงการ To be Number One ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาท่านจะเดินทางมาที่มหาสารคามใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็ในวันที่ 21 มกราคม 2557 นี้นะครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาศรีวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการ To be Number One นะครับท่านจะมาติดตามแล้วก็มาเยี่ยมสมาชิก To be Number One
ค่ะ
และเปิดศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
21 มกราคม
21 มกราคมตั้งแต่เวลาประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับโดยท่านอธิการบดีแล้วก็ทางคณาจารย์โดยเฉพาะยิ่งคณะสาธารณสุขศาสตร์
ค่ะ
นะซึ่งเขาเป็นผู้ที่ เป็นจุดเริ่มต้นของ To be Number One ในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ก็มาจัดกิจกรรมหลายกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของนิทรรศการกิจกรรมการแสดงมินิคอนเสิร์ตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมในเรื่องของการทรงงานโดยเฉพาะการทรงงานของพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านจะพบกับสมาชิก To be Number One ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามด้วยแล้วก็สถาบันการศึกษาต่างๆด้วยที่ท่านจะมาพบปะแล้วก็ ในนิทรรศการนั้นก็มีนิทรรศการสำคัญอย่างเช่นในเรื่องของโครงการใครติดยายกมือขึ้น
อืม
ซึ่งเป็นโครงการที่ นำลูกหลานที่สมัครใจเข้าสู่ระบบการบำบัดเนี่ย แล้วก็มีการติดตามประเมินผลต่างๆเนี่ยมาเข้าเฝ้าเพื่อที่จะ ทรงมีปฏิสันถานด้วยนะครับซึ่งเป็นกำลังขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกในโครงการด้วยนอกจากนั้นก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตของแกรมมี่ที่
ค่ะ
อาคารพระศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามในช่วงเวลาประมาณสัก 19 นาฬิกาด้วยครับ
ค่ะพระองค์ท่านก็จะร่วมแสดงคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะ
ครับร่วมคอนเสิร์ตด้วยก็อยากเชิญชวนลูกหลานฮะไม่จำเป็นเฉพาะลูกหลานนะฮะคนที่สนใจคอนเสิร์ตก็ไปได้ครับของแกรมมี่มาจัดให้ดูฟรีไม่เสียสตางค์นะครับขอเชิญชวนครับ
ค่ะ ก็ยังไงก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้ร่วมเฝ้ารับเสด็จ
ครับ
ในโอกาสที่พระองค์จะได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงติดตามงานโครงการ To be Number One ที่จังหวัดมหาสารคามก็จะตั้งแต่ในช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะคะที่ทั้งที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็ที่บริเวณอาคารพละศึกษา
ครับ ครับแล้วก็ที่
ซึ่งจะเป็น โรงแรมตัก
กิจกรรมนะเป็น เขาเรียกว่าอะไรขององค์การนิสิตนะฮะขององค์การนิสิต
ของมหาลัยมหาสารคาม
ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็จะมีกิจกรรมด้วยฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็กิจกรรมของการจัดโครงการ To be Number One ในแต่ละพื้นที่นะคะเขาก็จะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าใครสนใจกิจกรรมไหนที่สามารถห่างไกลจากยาเสพติดได้ก็จะจัดกิจกรรมนั้นๆไป
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของการประกวดรำไทยการเต้นรำ
ครับ
การประกอบกิจกรรมซึ่ง เข้าไปลงถึงหมู่บ้านและชุมชนด้วยเหมือนกันนะคะไม่ได้มีแต่เรื่องของการแสดงอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ ครับ
ถือได้ว่าเป็นความสำคัญนะคะที่พระองค์ให้ความสำคัญเรื่องของการจัดการเรื่องของการยาเสพติด
ครับ
ให้หมดไปจากพื้นที่ของประเทศไทยนะคะวันที่ 21 มกราคมก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะร่วมเฝ้ารับเสด็จโดยพร้อมเพรียงกันค่ะกับกิจกรรมใหญ่ๆที่เราได้จัดขึ้นในเดือนมกราคมที่จังหวัดมหาสารคามก็ยังไม่หมดนะคะ
ครับ
ในช่วงสิ้นเดือนนี้ก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่พุทธศาสนิกชนจะได้มาร่วมกัน ถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในโอกาสสิ้นพระชนม์ครบรอบ100วันด้วยค่ะ
ครับ ก็วันที่12วันที่31มกราคมนะครับเป็นวันคล้ายวันครบรอบ100วันในการ สิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับสมเด็จพระญาณสังวรนะครับก็โดยจะจัดที่วัดมหาชัยพระอารามหลวงนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องผู้ศาสนิกชนนะครับ ส่วนราชการต่างๆไปร่วมในวันนั้นด้วยก็ถือเป็นการทำบุญระลึกถึงพระองค์ท่านแล้วก็เป็นการทำบุญให้กับผู้ศาสนาด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในจังหวัดมหาสารคามเองของเราก็ เสนอร่วมขอร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับในการ สวดพระอภิธรรมพระศพของสมเด็จพระสังฆราชนะครับในวันที่6กุมภาพันธ์ที่วัดบวรนิเวศนะครับก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่สนใจถ้าไปไม่ได้อยากจะบริจาคทรัพย์ร่วมก็ได้นะครับบริจาคทรัพย์ร่วมก็ได้ที่สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคามที่ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนะครับเราก็จะมีตัวแทนของส่วนราชการต่างๆแล้วก็ภาคเอกชนไปร่วมกันเป็น ประธานเป็น เจ้าภาพในการสวด พระศพด้วยในวันที่6กุมภาพันธ์นะครับก็เรียนให้พี่น้องที่สนใจทราบนะครับหรือว่าท่านอาจจะไปอยากจะไปร่วมก็ยินดีนะครับไปร่วมก็ที่วัดบวรนิเวศนะครับ
ในวันที่6 กุมภาพันธ์นะคะ
วัน 6 กุมภาพันธ์ครับในช่วงบ่ายครับ
ค่ะส่วนท่านที่จะร่วมในพิธีถวายภัตตาหารในวันครบรอบ100วันการสิ้นพระชนม์ก็วันที่31มกราคมนะคะเหมือนอย่างที่เมื่อตอนช่วง50วันเมื่อวันที่12ธันวาคมพวกเราก็ได้ไปร่วมกันถวายภัตตาหารเพลอยู่ที่พระอารามหลวงวัดมหาชัยกันมาแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ก็จัดขึ้นพร้อมๆกันทุกจังหวัดทั่วประเทศในวันที่31มกราคมในโอกาสวันสิ้นพระชนม์ครบ100วันส่วนท่านที่ประสงค์จะร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม
ครับ
ของสมเด็จพระญาณสังวรก็วันที่6กุมภาพันธ์นะคะ
ครับ
ก็ทางจังหวัดก็ท่านผู้ว่าก็จะนำทีมเดินทางไป
ครับ ไปเองครับก็มีหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ทางภาคเอกชนแล้วก็รวมถึงคณะสงฆ์ซึ่งเรากราบเรียนคณะสงฆ์ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยครับ
ค่ะนั่นก็คือส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะได้มาร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็ถวายเป็นพระกุศลสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะมาถึงกิจกรรมสำคัญอีกหนึ่งกิจกรรมที่อาจจะเป็นเรื่องของทุกท่านนะคะที่ในขณะนี้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งคงจะต้องมาร่วมกันรณรงค์ละค่ะเพราะว่ามีหลายฝ่ายก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในความคิดเห็นที่หลากหลายเหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือวันเลือกตั้ง2กุมภาพันธ์เราจะต้องไปใช้สิทธิ์กันนะคะ
ครับ ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครรลอง รัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตยนะครับว่ารัฐธรรมนูญก็กำหนดว่าเมื่อมีการยุบสภาแล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งภายใน60วัน ก็พระราชกฤษฎีกานะครับก็มีพระราชกฤษฎีกา ประกาศให้มีการเลือกตั้งในวันที่2กุมภาพันธ์นะครับซึ่งทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้เตรียมการเลือกตั้งแล้วก็ได้ขอความร่วมไม้ร่วมมือจากส่วนราชการต่างๆและทางจังหวัดในการสนับสนุนการเลือกตั้งซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราจะต้องสนับสนุนกกต.ในการจัดการเลือกตั้งนะครับสำหรับ
ค่ะ
ในการเลือกตั้งในครั้งนี้วันที่2กุมภาพันธ์ก็ได้รับทราบรายงานจากทางกกต.จังหวัดนะครับว่าทั้ง5เขตที่มีการรับสมัครไป เมื่อวันที่28ธันวาคมถึง1มกราคม2507เนี่ย มีการรับสมัครสสทั้ง5เขตมีผู้สมัครทั้งสิ้น18คนใน5เขต แล้วเลือกตั้งจาก6พรรคการเมืองนะครับ และ ในวันนี้ทางกกต.ก็จะประกาศรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งวันนี้วันที่13เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านสามารถไปตรวจสอบรายชื่อท่านได้ที่ว่าการอำเภอหรือเทศบาลที่ท่านอาศัยอยู่ขอให้ไปตรวจสอบรายชื่อนะครับเพื่อ ตรวจดูว่าตกหล่นหายไหมถ้าหายก็ท่านก็ขอเพิ่มชื่อได้
ค่ะเพราะว่าเราห่างจากการเลือกตั้งเป็นการทั่วไปนี่มาหลายปีแล้วนะคะ
นะครับ 2 ปี2 ปีครึ่งฮะครับ2
ค่ะ2 ปีนะคะ
ปีครึ่งฮะ
ก็ไปตรวจสอบรายชื่อท่านก่อนเพราะว่าบางทีท่านอาจจะไปมีการเพิ่มชื่อถอนชื่อโดยที่เราอาจจะลืมไปว่าเราไปเพิ่มชื่อย้ายอะไรใช่ไหมคะ
มีการย้ายอะไรต่างๆครับเนี่ยต้องไปดู
แล้วก็ สำหรับผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าล่ะคะ
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าวันที่26นะฮะ26มกราคมนะครับก็ทางกกต.ก็
ค่ะ
จะมี ก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะต้องมีการไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าก่อนนะครับแล้วก็จะมีการเลือกตั้งในวันที่26ธันวาคมมกราคมนี้นะครับ
ค่ะสำหรับท่านที่จะต้องไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าก็ในส่วนของใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดเนี่ยหมดเขตแล้วนะคะหมดแล้วตั้งแต่วันที่ 2มกราคมแต่ว่าถ้าจะเป็นการไปใช้สิทธิ์ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตจังหวัดก็จะอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้คือ
หมด เขตแล้วครับ ครับ ครับ
13 ถึง 17
ครับ
มกราคมนะคะท่านก็ไปกรอกแบบสอบถามทั้งที่ที่ว่าการอำเภอหรือว่าที่เทศบาลในทะเบียนท้องถิ่นที่ท่านมีรายชื่ออยู่นะคะเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไปเลือกตั้งในวันที่26มกราคมซึ่งเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าแต่วันเลือกตั้งทั่วไปคือวันที่ 2 กุมภาพันธ์
ครับ ที่ 2 กุมภาพันธ์ครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะท่านผู้ว่ามีอะไรอยากจะฝากเชิญชวนประชาชนในช่วงนี้บ้างไหมคะเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ก็ เป็นการเลือกตั้งก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในระบอบประชาธิปไตยในการที่จะเลือกผู้แทนไปเป็นผู้แทนของพี่น้องปวงชนชาวไทยในการไปเป็นผู้ออกกฎหมายแล้วก็ไปในการเลือก ผู้ที่มาเป็นรัฐบาลนะครับบริหารประเทศนี่ก็เป็นไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ของเรานะครับแล้วของเราเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็จะเห็นว่าพระราชกฤษฎีกาต่างๆกฎหมายต่างๆต้องตราขึ้นมาต้องได้รับพระบรมราชโองการนะครับก็เช่นเดียวกับพระราชกฤษฎีกามีการเลือกตั้งก็ มีการตรามีการลงพระปรมาภิไธยนะเพื่อประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกานะซึ่งสิ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกหน่วยก็คงจะต้องไปช่วยเหลือทางกกต.ในการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรมสำหรับทุกฝ่ายให้เราเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับก็อยากจะเชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามสิทธิหน้าที่ของทุกท่านนะครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะก็อยากจะฝากถึงส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเหมือนกันกับเรื่องของการเพิ่มชื่อถอนชื่อ
ครับ
วันที่ 23 มกราคมเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่ท่านจะต้องไปตรวจสอบคือวันนี้วันที่ 13 มกราคมเนี่ยเป็นวันที่ท่านจะต้องไปตรวจสอบว่าท่านมีรายชื่อหรือว่ามีใครเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านของท่าน
ครับ
มีชื่ออยู่ในบ้านของท่านหรือเปล่าไปเพิ่มชื่อถอนชื่อวันที่ 23 มกราคมเป็นวันสุดท้ายของการสิ้นสุดการเพิ่มชื่อถอนชื่อนะคะแล้วก็เราจะได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเลือกตั้งแต่ว่าณเวลานี้ที่กำลังมีการแสดงความคิดเห็นกันอยู่อย่างหลากหลายเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงในวิถีทางของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นคืออยากให้บ้านเมืองสงบสุข
ครับ ประชาธิปไตย ครับ ครับ เกิดความสงบเรียบร้อยก็ต้องอยู่ที่พี่น้องประชาชน นี่ <laughs> เป็นหลักนะครับ
ค่ะแล้วในปีใหม่นี้ล่ะคะทางจังหวัดมหาสารคามถือโอกาสนี้เราจะมีการจัดทำอะไรที่มันใหม่ๆยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเพื่อจะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในปี 58
ก็ใกล้เข้ามาแล้วฮะใกล้อาเซียนเข้ามาเราก็ เตรียมการรองรับไว้ในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับเราได้มีการประชุมมีการสัมมนาหลายส่วนโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของจังหวัดเราเนี่ยเราก็มองศักยภาพของจังหวัดในการที่เราจะ เชื่อมต่อกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยเฉพาะยิ่งศักยภาพของจังหวัดซึ่งเรามองใน2เรื่องหลักๆก็คือในเรื่องของการศึกษาแล้วก็เรื่องของภาคเกษตรกรรมซึ่ง2ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราสามารถที่จะเชื่อมโยงแล้วก็ไป เหมือนกับเป็นประกอบการค้าหรือแลกเปลี่ยนกับพี่น้องในภูมิภาคอาเซียนได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งการศึกษาเนี่ยก็ทราบว่าไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเนี่ยเราก็ได้มีความสัมพันธ์กับพี่น้องใน ประเทศกลุ่มอาเซียนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแลกเปลี่ยน นิสิตนักศึกษาการให้ทุนการศึกษาต่างๆการไปมาหาสู่กันนี่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับจังหวัดก็ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จังหวัด
ค่ะ
จะต้องเข้าไปร่วมนะครับใช้เรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นตัวนำในการเข้าไปหา พี่น้อง ในกลุ่มอาเซียนโดยเฉพาะประเทศในแถบอินโดจีนซึ่งใกล้กับเรานะครับอีกส่วนนึงก็คือในเรื่องของภาคเกษตรเรามีภาคเกษตรที่ค่อนข้างเข้มแข็งโดยเฉพาะในเรื่องของข้าวโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิซึ่งเป็นที่สนใจกับประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็นอกเหนือประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศจีนนะครับเนี่ย ในช่วงก่อนปีใหม่มา 2-3 เดือนเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกาธันวามาเนี่ยมี พ่อค้าเนี่ยนักธุรกิจจากประเทศจีนมาพบผม 2-3 คณะนะฮะแต่ละคณะมาเนี่ยเขาสนใจเรื่องก็คือในเรื่องของข้าวหอมมะลินะครับ
บ้านเขาไม่สามารถทำได้อย่างของเรา
ไม่ได้ครับเพราะว่าของอยู่ที่ภูมิอากาศข้าวหอมมะลิเป็นข้าวที่เกี่ยวข้องกับภูมิอากาศโดยเฉพาะเลยนะฮะ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นข้าวเกี่ยวที่ต้องมีเรื่องของแสงแดดมีเรื่องของดินนะครับมีเรื่องของ ภูมิอากาศนี่มาเกี่ยวข้องด้วยภาคอีสานของเราเนี่ยเป็นภาคที่เหมาะกับการปลูกข้าวหอมมะลิที่สุดภาคกลางก็ปลูกไม่ได้เพราะน้ำเยอะเกินไป <laughs> ของเรานี่น้ำกำลังดีนะครับไม่มากไม่น้อยเกินไปแล้วก็แสงแดดต่างๆ ก็ดีนะครับทำให้ข้าวหอมมะลิเนี่ยมีคุณภาพตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องการเป็นอย่างมากนะครับเราก็เลยกำหนดยุทธศาสตร์ในเรื่องของการ พัฒนาคุณภาพข้าวหอมมะลินะครับโดยเฉพาะยิ่งก้าวไปสู่ข้าวหอมมะลิอินทรีย์หรือเกษตรอินทรีย์นะครับในปีนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการรับรองมาตรฐาน GAP ของเกษตรเราเป็นจังหวัดนำร่องจังหวัดแรกที่จะ ขอให้กรมการข้าวเนี่ย ได้ ผลิตเขาเรียกว่า surveyor หรือผู้สำรวจแปลงเพื่อรับรองคุณภาพ GAP ของเกษตรเป็นจังหวัดแรกนะฮะเพราะเรามาดูศักยภาพของเราแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งเนี่ยมีคณะเกษตร มีนักวิชาการที่มีความรู้เรื่องข้าวเนี่ยคือจุดแข็งของเรานะฮะเราก็เพียงแต่เอาหลักเกณฑ์หรือว่าให้วิทยากรทางกรมการข้าวซึ่งเราได้ทำความตกลงกับกรมการข้าวแล้วเราก็จะเปิดอบรมในเดือนมีนาเนี่ยนะครับ มาอบรมให้กับ อาจารย์ต่างๆหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญเนี่ยให้มีความรู้ในเรื่องของการสำรวจแปลงการรับรองแปลงต่างๆในเรื่องของ GAP เพราะที่ผ่านมาจากอุปสรรคที่เราต้องอาศัยแต่ส่วนกลางเนี่ยทำให้เรารับรอง GAP ค่อนข้างน้อยมากนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดมีความสนใจในกลุ่มจังหวัดครับ ขอสมัครเข้ามาร่วมอบรมด้วยไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดขอนแก่น
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เนี่ยฮะก็ขอเข้าอบรมด้วยซึ่งเราก็ ยินดีรับมาอบรมด้วยเพื่อที่จะ แพร่ ผู้ที่สำรวจแปลงออกไปให้มากที่สุดนะครับก็นี่เป็นจุดหนึ่งเมื่อเราได้ GAP แล้วเนี่ยมากขึ้น ก็เป็นการรับรองเบื้องต้นในการที่จะคุณภาพเรื่องของคุณภาพการผลิตข้าวแล้วเราก็จะก้าวเข้าสู่การเป็น ข้าวอินทรีย์อีกระดับหนึ่งซึ่งปีนี้เราก็มีการส่งเสริมในเรื่องข้าวอินทรีย์ในเรื่องของ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำหรือเรื่องของ การให้ความรู้การผลิตปุ๋ยการเตรียมแปลงรวมถึงการตลาดให้ด้วยครับ
ค่ะนี่แหละค่ะเรื่องของข้าวของมหาสารคามจะเข้าสู่ AAC ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่ให้การสนับสนุนรวมไปถึงเกษตรกรและประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามนี่เองนะคะที่จะต้องเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันเพื่อเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
ในปี 2558 ที่จะถึงนี้วันนี้เวลาของรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามหมดเวลานะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังกลับมาติดตามรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ท่านผู้ว่านพวัฒน์สิงห์ศักดาดิฉันชนกพรโพธิสารลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ